สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซเว่นแอนด์หรือเซมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับ วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็น ISEKI NT ห้าห้าสี่นะครับ ISEKI NT ห้าห้าสี่ครับตัวนี้ มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้านะครับสภาพยังสวยๆอยู่เลยครับผม แล้วดอกยาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมเป็นโอตานิคู่ตัวจากโรงงานเลยนะครับผม ดูตัวรถครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ เดิมๆครับผม รถแห้งๆไม่เยอะไม่ซึมไม่รั่วครับ เรามาดูด้านหลังครับผม ยังเนียนๆแน่นๆอยู่เลยครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมกำลังมองหาคู่รถแทรกเตอร์ ISEKI NT ห้าห้าสี่คันนี้นะครับผม รถคันนี้มาในราคาเพียง สี่แสน สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับผมมาในราคา สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อมาที่เบอร์นี้นะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด นะครับผมและอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด หก สอง สาม สอง สาม สี่ สอง นะครับ วันนี้เรา ISEKI NT ห้าสี่ มาแนะนำให้สำหรับลูกค้านะครับผมในราคา สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวใจช่างขับไปดูครับอ่ะช่างขับไปดูนะครับ เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับผม ระบบไฮดรอลิกดีครับ รถสวยๆนิ่มๆครับผม เครื่องดีเกียร์ดีครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดกำลังมองหานะครับผม ISEKI NT ห้าห้าสี่ ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับ แล้วก็ถ้าสนใจยังไงครับอย่าลืมติดต่อไปที่เบอร์ที่ให้ไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านไม่ได้ครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel แล้วก็เซลมดรถไถมือสองด้วยนะครับผมขอขอบคุณครับ